ถ้าลูกมันหายไปแล้วแสดงว่ามีคนออกจากตรงนี้แล้ว
มีวิญญาณออกจากตรงนี้
เขา ใช่เขา
ใช่ค่ะ
เขาแบบทำทำอะไรรุนแรงแล้วก็จนลูกออกไปแล้วเขาก็ออกไปเดินเล่นอยู่แถวๆนี้เลยแหละ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะไม่ว่าไม่ง่าอ่ะไม่ง่าอาจจะตอนตอนเนี้ยเขา
ใช่
มามา
อาจจะเดินตามเรา
พี่หนูพาไปดูหลุมศพจริง
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ในวัดตรงนู้นแหละจะได้ยินเสียงตอนเมื่อก่อนนะจะได้ยินเสียงดนตรีไทย
ระนาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ก็จะไม่มีใครเดินผ่าน
ระนาดเสียงระนาด ทุกคนเลยทุกทุกคนที่ขี่รถผ่านจะได้ยินหมดเลย
ใช่ตอนเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าเดิน
จริงเหรอ
และเห็นผีเปรตด้วย
ผ่าน
จริงเหรอ
จริง
พี่พี่เด็กไม่เคยโกหก
ใช่
แต่หนูเชื่อนะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มระแวงแล้วแหละ
ไม่
สั่นดึกดึกดึกแล้ว
หนูเริ่มระแวงแล้ว
พระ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 เห็นไหมพระ เริ่มระแวงปะกลัวปะ
วันนี้พาไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวหนูขออนุญาตเขาให้เขาได้เขามาถ่าย
ได้ได้ ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าสองสามสบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนุ่นสาวลาวอีกแล้วจ้าวันนี้ก็อยู่กับเด็กๆเนาะอ่ะสิมาทำความรู้จักกันคือตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่อ่าวัดน่านใช่ไหมคะ
เดินเลยวัดหน้า
วัดน่านวัดน่านอ่าอ่ามาแนะนำคนนี้ก่อนชื่ออย่าง
ชื่อเกต
ชื่อเกตอ่ะอายุจักปีละ
สิบ
สิบปีหูเรียนปไหน
ปสี่
ปสี่อ๋ออ่าบ้านน้องอยู่แถวนี้บอก
ใช่อ่ะ
โอ้โห คือถ้าน้องพูดภาษาลาวไปแบบ น้องเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเนาะ ต้องพูดภาษาไทย อ่ามาคนนี้กันชื่ออย่าง
ต้นหอม
ต้นหอม โอ้ ดูเท่เนี่ยทรงผมเรา อายุจักปีละ
เก้า
เก้าปี โอ้ คนนี้เป็นพี่ อ๋อ แล้วเรียนอยู่ปไหน
ปสอง
ปสองปสอง คนนี้เรียนอยู่ปไหน
ปสี่
ปสี่โอ้เก่งเก่งเก่งอ่ะมื้อนี้พวกน้องที่ไปใส่กัน ไปลิ้นบอกหรือว่าจังไหน
ไปเล่น
อ๋อ ไปเล่น คือถ้าพูดภาษาลาวน้องๆเขาก็จะไม่เข้าใจ <laughs> ดูแล้วก็เหมือนเหมือนเด็กเลยอะอยู่กับเด็กก็เหมือนเด็ก <laughs> ตลกดี แล้ววันนี้ได้เรียนวิชาเยอะไหมคะ
เยอะได้สอบด้วย
เยอะ สอบด้วยอุ้ย
สอบอังกฤษแล้วก็
โอ้
คณิตมีหลายอย่างวันนี้สอบสามวิชาสี่วิชา
โอ้ วันนี้สอบสามวิชาเหรอ
หนูไม่ได้สอบ
อ๋อ ไม่ได้สอบเรียนคนละห้องเนาะ
สอบบรรพุธ
ไม่ได้สอบ อ๋อ เป็นไงเรียนที่นี่สนุกไหม
สนุก
สนุก
เรียนเรียนตั้งแต่เด็กเลยปะ
ตั้งแต่อนุบาลเลย
ตั้งแต่อนุบาลเลยอู้
หนูเรียนตั้งแต่ศูนย์เด็กๆแล้ว
ใช่อนุบาลศูนย์เด็กเล็กอะ
อู้สุดยอด
ตอนตอนนี้หนูอายุเยอะกว่าเพื่อน
อายุเยอะกว่าเพื่อน อุ้ยแต่
ที่สุดในห้องเลย
โอ้แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตอนนี้หนูก็สูงระดับที่สิบสาม
โอ
ในห้อ้ง ผู้หญิงก็มีสิบสี่ผู้ชายมีสิบสาม
สุดยอดสุดยอดแล้วอ่าน้องๆเรียนแบบเรียนภาษาอังกฤษหรือว่าแบบที่แบบพี่เข้ามาดูแบบจังหวัดอันนี่เป็นมันเป็นชื่อมันชื่อว่าโรงเรียนโรงเรียนวัดน่านใช่ปะ
ใช่ค่ะ
โรงเรียนวัดน่านแล้วที่โรงเรียนมีวัดด้วยเหรอ
มีวัดอยู่นู่น
มีค่ะตรงนี้
โอ้วัดอยู่ตรงนู้น
โบสถ์ก็อยู่ตรงนี้
อ๋อเรียนไปด้วยแล้วก็ฟังธรรมะไปด้วยอย่างนี้ใช่ปะ
ไม่ใช่ค่ะ เรียน
แล้วก็
เรียน
เรียนก่อน
เรียนก่อน
ถ้าสมมติเสาร์อาทิตย์เราจะมานอนวัดก็ได้
อ๋อมานอนวัดก็ได้
แต่ว่าถ้าที่หนูมานอนวัดก็คือหนูจะมานอนทุกอาทิตย์เลย
อุ้ยพี่ชอบ
แต่หนูไม่ค่อยได้มา
มานอนทุกอาทิตย์ ไม่ค่อยได้มาอ๋อส่วนมากจะมานอนวัดวันวันวันไหนอะส่วนมาก
เสาร์อาทิตย์ถ้าเขาหยุดวันศุกร์ก็มาวันศุกร์
อ๋อเสาร์อาทิตย์ มานอนวัด
ถ้าเขา ถ้าเขาหยุดวันจันทร์ก็มาวันจันทร์เลย
อ๋อแล้วมานอนวัดนี่แบบได้สวดมนต์ด้วยปะ
ได้หนูได้สวดมนต์
โอ้ได้สวดมนต์ปะ
ตื่นตีสี่แล้วก็
โอ้โห
ถ้าสมมติถ้าสมมติตอนบวชต้องตื่นตีห้า
โอ้เคยเคยบวชไหม
เออ
เคยบวช
ปีเดียวนั่นแหละ
เพราะว่าอันนี้ก็บวช
ปี
เป็นผู้เป็นผู้หญิงปะ
เป็นผู้หญิง
โอ้เหมือนผู้ชายวะ
อันนี้แค่บวชแล้วก็บวช
นี่เคยบวชบวชเป็นผู้หญิงปะ
ใช่ เป็นผู้หญิง
เป็นแม่ชีโอ้โหสุดยอดที่แบบเป็นแบบที่ต้องแบบใฝ่ฝันมากๆคือแบบถ้าแบบเรียนแล้วก็คือแบบอยากไปบวชบ้างอยากทำนู่นนี่บ้างเกี่ยวกับธรรมะอะไรประมาณเนี้ยชอบมากโรงเรียนนี้แล้วน้องแบบบวชแล้วก็แบบสวดมนต์อะไรแบบนี้ใช่ปะ
แต่ถ้าว่าถ้าเป็นหกโมงพอมาหนึ่งทุ่มแล้วก็ไปสวดมนต์แล้วถ้าเป็นวันพระก็จะสี่ทุ่มแล้วพอห้าทุ่มแล้วก็ไปห้องกระจก
อ๋อ อ๋อ
ไปฟังธรรมะของพระอาจารย์ปรีชา
โอ้โหแบบปลื้มใจมากปลื้มใจกับน้องๆมากเลยจริง
ถ้าเป็นตีสี่เราก็ไปสวดในโบสถ์ต่อ
โหสุดยอดน่ะ
ถ้าเป็นหนูมานอนคนเดียวหนูก็จะเดินก่อนแม่ชีเดินมาเข้ามาก่อน
อ๋อเดินนี่เหรอ
ใช่แต่ว่าหนูไม่ได้ไปทางนี้หนูไปทางนู้น
เดินวงกลมเรียกง่ายๆว่า
ตอนนั้น
อ๋อ
เดินวงกลม
ตอน
อ๋อ
คือ
เหมือนแม่ชีสันสานี
ตอนที่หนูเดินเข้าโบสถ์อะหนูระแวงหลังเพราะว่าตรงที่หนูเดินฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็น
เป็นหลุมสุกศพเด็กอะแต่ว่าจะจะเอาเด็กฝังและเอาดินมาทบทับ
ฮะ
เป็นเจดีย์
บางที บางทีพ่อแม่มาเอาของมาวางให้
จริงเหรอ
เขาเป็นรูปหน้าใหญ่หนูพาไปดูไหม
จริง ไปดูได้นะคะ
เป็นหลุมศพเหรอ
ใช่แต่ว่าพระกับชีเขาจะชอบเดินไปทางนู้นเพราะ
ใช่ค่ะไปดูได้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่า ตอนกลางคืนหรือตีสี่อะไรนะชีเขาจะเดินผ่านทาง เหมือนกัน
โอ้ตกใจอ่ะ
ว่าเราแวงเรา
อันนี้คือเรื่องจริงปะ
ไม่จริง
จริงค่ะไปดูได้เลยนะเนี่ย
หนูพาไปดู
จริงเหรอ
ค่ะ
อ้อมทางนี้ก็ได้
ไกลไหม
ไม่ไกลแค่ตรงนี้
ไม่ไกลค่ะเดินเลย
ไป
ไป
สวัสดีค่ะ
คุยอังกฤษ
พี่จอรอ
ซื้อให้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถือปะ พี่อยากอยากถ่ายน้องๆน่ารักนี้ ปะเดี๋ยวว่าไหม เฮ้ยจริงเหรอ พี่พี่แบบว่าน้องๆบอกว่ามีหลุมศพด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มีหลายหลุมเลย
จริงปะ
จริง
มีเป็นร้อยๆหลุมเลย
คือว่าเดี๋ยวจะเจอเสียงพระพี่แล้วเนี่ย
เราคือนักแสดงทุกคน น่ารักอะ
อันนี้คือลงยูทูบใช่ไหม
ใช่ใช่พี่ลง ยูทูบ
เดี๋ยวเข้าไปกดติดตาม
ได้เลย
ชื่ออะไรนะ น้องนุ่นสาวเรา
ชื่อ ใช่แล้วจำแม่น จำดีเนี่ย
อันนี้คือเขาเพิ่งมาทำไม่เกี่ยวเลย
โอ้โห
ยินดีต้อนรับโรงเรียนวัดนาค
ยินดีต้อนรับ อ่ะ
นี่คือบุคคล หนูเป็นหลานสัปเหร่อ
ฮะ
หนูเป็นหลานสัปเหร่อ
ตาสับเปลือ
หลานสัปเหร่อ คือยังไงอะ
คือเราต้องไปเผาศพ เผาศพ
เผาศพ
ตอนตีสี่บางครั้งหนูจะหนูจะไป
จะเอาน้ำวะน้ำมันมาวาง
ไม่ใช่คือแบบหนูเคยจับกระดูกคนด้วยนะ
เฮ้ย เด็กแค่นี้นะ คือแบบ
อันนี้ไม่ค่อยได้นอนวัดอันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่หนูมานอนทุกเสาร์อาทิตย์
โอ้โห
ถ้าถ้ามีงานศพหนูก็จะหนูจะไปถึง
จริงเหรอ
ถ้ามีงานศพบางครั้งหนูจะได้ไปจับตัวคนแบบตัวคนแบบไม่ได้ยังไม่ได้เผา
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมแบบ กลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวหนูไม่กลัวเลย
โอ้โห
ช่วงนี้ไม่ค่อยกลัวผีเลย
สุดยอดมากเด็กๆเดี๋ยวพี่จะถ่ายกล้องหลังนะ
พี่พี่ผมชอบเรียนเข้าโบสถ์
อุ้ยพี่กลัว
กลัวกลัว ตอนนี้ตอนนี้เยอะเนี่ย
<laughs>
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเนาะ
เพื่อจะเป็น
เข้าเข้าได้ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าพระเห็นทีเห็นเขาจะคิดว่าโจรเข้ามา
เหรอถ่ายถ่ายคลิปได้ปะ ได้ไหม
ได้ได้ได้
ถ้าเราจะถ่ายคลิปเราก็ต้องเดินวนไปนู่นอีก
อ๋อไม่เป็นไรเราเข้าไปแล้วก็ถ่ายคลิปได้ปะ ได้นะ
ทางนี้ก็ได้นะพี่ถ้าทางนี้เขาได้ตัดสบายเลย
ทางนี้จะเป็น
ทางทางทางไหนก็ได้
ทางนี้จะเป็นกุฏิแม่ชีด้วย
กุฏิแม่ชีด้วยโอ้โหพี่พี่โรงเรียนวัดมีครบทุกอย่างอ่ะ มีกุฏิแม่ชงแม่ชีอะไรมีหมด โอ้สุดยอด
ทำแดง วัดนี้แม่เขาบอ ว่าเมื่อก่อนมีผีเต็มเลย
จริงเหรอ
ตรงตรงนั้นมีผีเต็มเลย
คือว่าฟังนะอันนี้คือที่ได้ยินมานะคือว่าในโบสถ์ตรงในวัดตรงนู้นแหละจะได้ยินตอนเมื่อก่อนนะจะได้ยินเสียงดนตรีไทย
ระนาดอะไรเงี้ยเขาก็ก็จะไม่มีใครเดินผ่าน
ระนาดเสียงระนาด ทุกคนเลยทุกทุกคนที่ขี่รถผ่านจะได้ยินหมดเลย
ใช่ตอนเมื่อก่อนเขาก็ไม่กล้าเดิน
จริงเหรอ
และเห็นผีเปรตด้วย
ผ่านเลย
จริงเหรอ
จริง
พี่พี่เด็กไม่เคยโกหก
ใช่
แต่หนูเชื่อนะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มระแวงแล้วแหละสั่นดึกดึกดึกแล้ว
ไม่ หนูเริ่มระแวงแล้ว
พระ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 เห็นไหมพระ เริ่มระแวงปะกลัวปะ
วันนี้พาไม่เป็นไรหนูเดี๋ยวหนูขออนุญาตเขาให้เขาได้เขามาถ่าย
ได้ได้ โอเค ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าถ้าถ่ายไม่ได้ไม่เป็นไรนะ โอเค เราขอ <laughs> กลัวไหมกลัวไหม
ก็กลัวนะนี่ไงหลุมศพที่ว่ามี
โห กลัวไปหมดเลยสั่น ใช่
ป้าหนูเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะท้องพี่หนูอ่ะคือว่าจะเขาฝันว่าได้ได้พระมาสององค์แต่อีกองค์หนึ่งเสียงขาด แล้วเขาก็เอามาวางไว้ตรงนี้แล้วอยู่ดีๆมาดูก็เจอจริง
จริงเหรอ
ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมท้องพี่สาวอีกคนนึงก็เหมือนเดิม
จริงเหรอ
พี่ดีใจไหมขอให้ให้อนุญาตได้ถ่ายตามสบายเลย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
นี่เดี๋ยวหนูพาไปดู ไปนี่
เขาบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้เป็นป่าช้าหมดเลย
เป็นป่าช้าหมดเลย
ไม่ตรงหก
มีพระอยู่องค์หนึ่งที่แบบเดินบ่อยเพราะว่าพระองค์นั้นเจอทั้งเสือทั้งผี อะไรอย่างเงี้ยเจอไปหมดเลยทั้งงูเขาไม่กลัวแล้วเขาก็เลยเป็น
ก่อนที่ก่อนที่จะมีโรงเรียนวัดนาคอะเป็นป่าช้า
เจ้าของวัดเลย
จริงเหรอ
ใช่
ตอนที่เราเดินตอนตรงเนี้ยที่เราเดินอยู่มีหลุมศพด้วย
นะตรง
จริงเหรอ พี่อึ้งในความเก่งของพวกหนูบ้างอึ้งในความแบบเล่าประสบการณ์แบบสุดยอดบ้างอะ
ถ้าตอนกลางคืนนะเขาจะเปิดไฟแค่ไม่กี่ดวงแล้วเขาพอทางอื่นเขาจะมืดไปหมดเลย
ไป
พี่จะไปดูหลุมศพก่อนหรือว่าจะไป
อืม
พี่รู้ไหมเมื่อก่อนหนูเดินเข้าโบสถ์หนูเจอผีองค์นึง
ทางนู้นก่อน
ฮะเจอเหรอ
ยืนอยู่ตรงเนี้ย
เจอ
ยืนแบบมือแบบเนี้ยบอกว่ามาเล่นกับหนูหน่อยหนูก็เลยบอกว่าไม่เอาจะขับไปโบสถ์แล้วเขาแบบตัวสั่นสีแดงแล้วเขาก็หายไปเลย
ตรงนี้ อุ้ย กลัวปะ
หนูไม่กลัวหนูก็เดินต่อไปเพราะว่า
ไม่กลัว
อุ้ยสุดยอดธรรมะช่วย
ข้างหลัง ข้างหลัง
ตรงนี้ไปดูผีก่อนจะไปดูตรงหลุมศพก่อนจะไปตรงนู้นก่อน
ข้างหลังมีแม่ชี
แล้วเราว่าเราไปตรงหลุมศพก่อนไหม
ตรงตรง ตรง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 หลุมหลุมศพก่อนก็ได้
เออไป
<laughs>
ถ้าตอน
โรงเรียนนี้คือไก่เยอะมาก
เคยกลัวคน
ใส่กลัว อุ๊ย ใช้มือ
พี่ว่าแล้วก็ตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาบอกว่า
พวกเรามาดีนะคะ
นี่แหละค่ะที่ป้าหนูบอกว่ามาเจอจริงตรงนี้ที่ท้องพี่
หรอ อุ๊ย
นี่
อืม โอ๊ยหมาเห่า หมาเห่าอะไรอ่ะ
อันนี้
อุ้ยพระ สาธุ หนูมาดีนะคะ
ว่า ไหนอะ
นี่พระ ฮะ
เออไม่ใช่อันนี้ตรงนู้น ตรงเนี้ยคือ คือผู้ใหญ่แต่ตรงนี้จะเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าเด็กจะเป็นตรงนู้น
ใจใจพี่เต้นอ่ะแต่พี่พี่ชอบฟังธรรมะมากเลย พุทโธ พุทโธพี่พี่หนูไม่หนูไม่กล้าสู้เด็กแล้ว จริงแต่พี่พี่ชอบฟังธรรมะมากเลยนะ
พี่เป็นใครอะ
ถ้าถ้าเป็นวันพระหรือวันอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าโบสถ์ได้นะถ้าวันพระเขาจะมีคนมาเข้าโบสถ์เยอะเพราะว่าไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อไป ไปดูกัน
นี่ตรงนี้จะเป็นเด็กหญิงใหญ่
พี่ถ้าพี่จะมาถ้าถ้าวันหลังพี่จะมาฟังฟังธรรมะอะไรอย่างเงี้ยพี่เข้าทางนี้แล้วก็อ้อมไปนู่นได้เลย
อ๋อ นี่ตรงนี้ หนูไปยืนสองคนตรงนู้น โอเค
ให้หนูพาทางขึ้นไหมหนูพาเข้าทางขึ้นไหม
หันหันเข้ากล้องหันเข้ากล้องแป๊บนึง หนึ่งสองสามยืนใกล้ชิดกัน โอเค น่ารักมากไป
นี่เราขึ้นทางนี้ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลมาสิ
เราต้องเห็นหัวชมพู่นี้ บันไดไม่ค่อยดีนะคะวันนี้ วันนี้บันไดไม่ค่อยดีนะคะ บอกเลยค่ะว่าค่อยๆขึ้นนะคะ
คือน้องๆเขามีจิตใจเป็นธรรมะมากๆเลยอะ หนู
อันนี้บันไดคือจะพังแล้วก็
โอ๊ย
ถ้าบันไดดีฝั่งนี้ก็จะฝั่งนี้
โอ้ สาธุหนูมาดีนะคะ
นี่ค่ะตรงนี้ก็เหมือนกัน
คุณปู่คุณย่า
หลุมศพจะมารวมกันอยู่ตรงนี้เลย
ที่ รวมกันอยู่ตรงนี้
ใช่
ว้า
พี่
ฮะ
มีคนเอาแป้งมาถวายคุณ
เอ้า
เอาแป้งไว้ตอนเวลาอาบน้ำจะได้ให้ให้เขาปะแป้ง
แป้งเหรอ อ๋อ
ให้เขาหอมๆนี่ค่ะ
อ๋อ
แต่นี่แป้งแบบเอาไว้ชุบ
แบบนี้เลย หลวงหลวงปู่หลวงปู่
แป้งทอดอะไรเงี้ย
สวัสดีค่ะ
เจ๊มาถ่ายอะไร
มาถ่ายจริงเออไม่ใช่สิมาถ่าย YouTube มาถ่าย YouTube เขาชอบทำเขาชอบทำแบบฟังธรรมะนะ รู้ไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณ
ไหน
หลวงตาแอน
เล่นมือถือเลย
ถ่ายได้ไหม
ได้ไหน
โอเคนะหลวงตา
นี่มันมือถือนี่
มือถือค่ะ
อ่ามือถือ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่เป็นกล้องเล็กๆเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย
<laughs>
ถ้าตัวเล็กๆมันเป็นกล้อง
ใช่ค่ะ
นี่ไม่ใช่มือถือ ถ่ายได้
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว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 ได้เป็นศพมือที่สอง
เข้าโบสถ์ได้ไหมเข้าโบสถ์ได้ปะไปนั่งไปนั่งโต๊ะไหม
ก็ยัง
คุณคุณตาอยู่คนเดียวเหรอ นี่คือเป็นวัด
อันนี้เพิ่งทาสีใหม่นะเนี่ย
อันนี้ค่ะอันนี้บทบทสวดมนต์
เพิ่งทาสีใหม่ไม่สอง
อ๋อ บทสวดมนต์น้องๆต้องมาสวดตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ตอน
โอ้โห
แต่ตอนที่เขา
น้อง
สึกไปแล้วคือเขาไม่มาวัดเลย
ๆอ๋อเขา
ใช่หนูกลัว
อ๋อ
แต่ลำเกาหัวนะ
น้องๆมาสวดตรงนี้
เดี๋ยวหนูพาไปดูพระองค์
โอเค
ตรงนี้หนูทาสีด้วยนะ
อุ้ยน่ารักตรงนี้น่ารัก อุ้ยตรงนี้นะอุ้ยไม่ใช่ อุ้ยพี่พี่ เป็นโรงเรียนที่มีวัดเลี้ยงไก่อย่างสักอย่างเนี่ยหลายหลายแผ่น อุ้ย คือมันคือลึกลึกลับเทละ เรื่องนั้นเดี๋ยวขอไหว้ก่อน
มาดูสิฮะ
ก้มหลังก้มหลัง ขำอะไรเด็กๆ
เคยอ่านดูก่อนเลยชอบขายดิ
<laughs> น่ารักมาก น้องๆน่ารักมากพี่ๆ ดีใจ แต่น้องคนนี้มาทักหนูก่อน ใจกล้ามากเลย วันนี้ก็แบบคุยเก่ง
เฮ้ยก็พี่ทัก พี่ทักหนูตั้งแต่ตอนที่เลิกเรียนแล้ว
จริงเหรอ
จริงพี่หายนี่
อ๋อ หนูจำไม่ พี่จำไม่ได้ พี่จำไม่ได้หลายคนมาก พี่ยิ้มให้ไปทั่ว <laughs> เป็นคน friendly
พี่พรุ่งนี้พี่มาอยู่ไหมเนี่ย
ที่
พรุ่งนี้พี่ไม่ได้มา
อันนี้คือ ศพที่ออกจากอันนี้แล้ว
อะไรนะคะ
อันนี้คนที่ออกจากอันนี้แล้ว
อ่องกันเหรอ
ถ้าเขาบอกว่าถ้ารู้แบบเนี้ยถ้าลูกมันหายไปแล้วแสดงว่ามีคนออกจากอันนี้แล้ว
มีวิญญาณออกจากตรงนี้
เขา ใช่เขา
ใช่ค่ะ
เขาแบบทำทำอะไรรุนแรงแล้วก็จนลูกออกไปแล้วเขาก็ออกไปเดินเล่นอยู่แถวๆนี้เลยแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะไม่ว่าไม่น่าอ่ะไม่ง่าอาจจะตอนตอนนี้เขา
ใช่
มามา
อาจจะเดินตามเรา
พี่หนูพาไปดูหลุมศพจริง
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
ทำไม
เอ้า ไม่น่าเขาอาจจะเดินตามเราวะสัน จริงปะ
หนูไม่กลัวเลยเพราะหนูเป็นเด็กวัด
โอ้โห สุดยอดมาก นับถือจิตใจมากๆ จริง
รู้สึกว่าตอนกลางคืนเนี่ย
ตอนกลางคืนนะถ้ามาที่เนี่ยคือแบบว่าหนูจะเดินถ้าสมมติอะ หอยายของของคนเนี้ยเขาเอาซาลามี่มาจะทำใช่ไหมหนูก็มากินใช่ไหมแล้วหนูก็ดูแบบนี้
อ๋อ
คือเมื่อก่อน
หนูเดินไปก่อนไฟเลย
เมื่อก่อนเนี่ยหนูแบบ เอิมอะไรนะเขย่าเซียมซีอยู่ดีๆอ่ะ มันมีผีมาเรียกหนูว่าได้สองเจ็ดนะ
จริงเหรอ
อยู่ข้างๆหนูเลยแล้วก็บอกว่าระวังตัวดีๆอาจจะมีคนมาผลักแล้วอยู่ดีๆอ่ะ
อุ๊ย
แบบมีคนมาเกาหลังหนูแบบหนูเสียวเลยหนูบอกว่าทำอะไรเขาบอกว่า เปล่ามาให้พรอยากจะได้บุญกลับไปหนูบอกว่า
อ๋อ
ถ้าอยากได้บุญไปฟังเขาธรรมะ ตอนวัน พระเขาบอกว่าโอเค แล้วหลังจากนั้นไปหนูหนูมาอยู่วัดใช่ไหมหนูก็ไม่เจอเขาเลยแล้วเขาแบบ
อุ้ย พวกน้องคือเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มาก จริง พี่ชอบ เป็นคนดีแล้วก็แบบ
หนูพาไปดูพระอีกองค์หนึ่งไหมเนี่ยวันเกิดเขาเพิ่งผ่านไม่ไม่แบบไปไม่เกี่ยว
ไม่กลัวผี
อันนี้คือพระอาจารย์บิชาเจ้าของวัดเจ้า
ทีเอง อืม
อ๋อ
ของวัดที่นี่
ไปเราไปที่เดิมกันดีกว่า
พา หลุมศพจริง
พี่ทำไมพี่ไม่หุบอะ
ไม่เป็นไรค่ะ โห
นี่นี่
พี่พี่ดีใจมากที่เจอน้อง
อันนี้คือที่ไทยแต่อันนี้หลุมศพจีนหนูงงเลย
อันนี้หลุมหลุมศพจีนเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้หนูหนูหนูเกิดไม่ทันเขาแล้วเนี่ยหนูเกิดไม่ทันตายเขา
ใช่ค่ะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นคนจีนอะค่ะ
อ๋อเกิดไม่ทัน
อาจจะเป็นคนจีนเสียแล้วเขาก็เอามา
คือเขาเผาก่อน
อ๋อ
อันนี้เขาน่าจะเกิดใหม่แล้วมั้ง
น่าจะเกิดใหม่
หนูเคยมาฝันตรงนี้ด้วย หนูฝันเราเปิดมันเมื่อก่อนหนูก็มาล้างโบสถ์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เคยเคยฟังแม่ชีสันสนีปะ แม่ชีสันสนี
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย อ๋อ
ไม่เคยดู
ไป
โอ้ยตกใจหมดหนูก็หน้าคน นึกว่าหน้าคนหนูเห็นฟันอะ ฟันลำแหลม
อ๋อ ไป เราไปกันดีกว่า
โอ้
รู้สึกแบบ
ระวังละ
อ่ะ
เมื่อก่อนหนูเจอผีกูผีไม่ด้วยเหรอ
เจอผีเยอะ
เมื่อเมื่อคือหนูเป็นคนที่แบบดูหนังผีแล้วชอบจะเอาเอา
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่พวกเรา
มาใส่ความฝันแล้วแบบมันก็จะฝัน ตามที่หนูแล้วเมื่อก่อนเขาบอกคือในฝันหนูบอกว่า
ใช่ค่ะ
หนูหนูจะไม่ล่าท้าผีกับเพื่อนแล้วหนูไม่กลัวผีตอนนั้นอะใช่ไหมแล้วหนู
อ๋อ
เดินอยู่ดีๆแบบมีคนมาสกัดรองเท้าหนูล้มไปเพื่อนแล้วเขาก็ ถามแบบถามแบบ มันสะใจเลยอยู่ดีๆฟันเขาหลุด
จริงเหรอ
มีคนมาดึงฟันเขา
โห
หนูจำตอนนั้นได้ค่ะ
แล้ววันนั้นอะ ที่หนูจำได้นะคือหนู
พี่ๆค่ะมื้อนี้ก็มีอ่าน้องๆเพิ่นมาให้ความรู้เนาะเกี่ยวกับ ตรงข้างหลังนี้เป็นป่าช้าเมื่อก่อน แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นวัดไปเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะก็คือ อ่าขอบใจน้องๆหลายเด้อขอบคุณมากๆนะคะ เด็กน้อยคือแบบ เข้าถึงธรรมะได้ดีมาก จริง เรียนไปด้วยแล้วก็ ฟังธรรมะไปด้วย บวชชีไปปฏิบัติธรรมคือแบบสุดยอดอะจริงคือแบบเด็กแค่เนี้ยพี่ๆเด็กแค่เนี้ยเล่าประสบการณ์โอ้โห มันแบบ อนาคตแบบสุดยอดจริงๆ ทำขอให้น้องๆทำความดีแบบนี้ต่อไปนะคะ เป็นเด็กดีแบบนี้นะ คือแบบสุดยอดมากๆเลยคลิปนี้น้องๆก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้ะก็คือ มื้อนี้ก็ขอบใจน้องๆเนาะที่มาให้ความรู้ ไปเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ พูดพูดพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามฝากกดไลค์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์
เอ้ย
กดแชร์
เดี๋ยวเนาะมาใหม่หนึ่งสองสามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
แชร์ กด ติดตาม
ไปแล้วเด้อสบายดี พ่ออายกล้อง